วัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ สวัสดีช่องนี้นะคะ วันนี้กะที่ในสำนักงานนะคะวันนี้มาซ้อม
อยากได้เสื้อแม่ผู้ใดขายเสื้อ
ใช่
ซีรีส์
เจ้าซีรีส์ของพี่อุ้มค่ะ
ตัวเท่าไหร่
ไม่รู้
สามห้าไหมเสื้อซีรีส์เออ สามร้อยห้าสิบใช่ไหมมันเป็นตาซื้ออยู่สามร้อย ยังไม่มีของเหรอ
เปรนะคะ เปรนะคะ ตอนนี้หมดแล้วใครจะเอาสั่งได้นะคะ ใครจะเอาสั่งได้นะคะ
ไม่เอาค่ะได้แล้วสั่งแล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ เปดีมากเลยค่ะ เปนอน
โปรโมท
เปนอนได้สองคน
นอนสบายมากเลยค่ะ นอนได้สองถึงสี่คนค่ะ นอนสี่คนก็ได้ค่ะนอนสี่คนก็ได้ค่ะใหญ่ม
เปใหญ่แห้ง นอน นอน
เออนอน
นอนสี่
ากแล้ว
สี่คน
คนกัน
ก็ยาวมากด้วยค่ะ
นอนสี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลย
ถ้าสวนแท้
เอาครบแกงแล้ว
อ๋อตอนนี้ตอนนี้หมดแล้วจริงๆนะคะ ใครต้องการเปนะคะ สั่งหน่อยเลยค่ะ เป เปใหญ่ เปขนาดใหญ่พิเศษผืนละสามร้อยห้าสิบเปขนาดใหญ่พิเศษ
ซื้อแล้ว
ขาดแล้วมันสิขาดแล้วซื้อไหม
บ่ขาดคือการย้อนเจ้า
เดี๋ยวมีดไปฟัน อ่าพี่น้องคะประชาประชาสัมพันธ์ไปได้ตัวนะคะใครต้องการเปลนะคะ
พี่น้องครับ
เปลนอนนะคะพี่น้อง
อันว่างสองมันไปถืออันนั้นดูดูนี่
อูอู อย่าง
บอกว่าว่างสองมันไปถืออันนั้นดูดูนี่ที่อยากได้เห็นว่าสบ้านเราไป
โอ้ โอ้ย
แวงมูแวงงองแวงใช่ใส่มันตัว
ขอบคุณพระเอกต่อโชคนะคะอ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครอย่างอ่า
ขอบคุณค่ะ
อีชื่ออู
อ่ะขอบคุณยังไง
ขอบคุณ
พระเอกต่อโชค
ยัง
เอาอูหนึ่งอันเหรอคะ โอ้ได้เลยค่ะ
ยังอ่ะ อู้ยังอ่ะ
เออแย่จะขายอูเด้อ
ขายอูเหรอ ขายอูสามร้อยห้าสิบ
อุ้ยพอดีละซื้อมาแล้วสองร้อย
เดี๋ยว
พอดี
เดียวครับ ดูดูการเด้อขอยอให้เอาให้ข่อยเด้อ
อู้แบบใดลักษณะ อู้สำรวจอู้สำรวจอู้สำรวจ
อู้ไหม
บอล
เปลไง
อ๋อมันเป็นแบบผักหรือว่ามันเป็นแบบเป็นเป็น
เออต้องว่างั้นเปนอน
เปใหญ่ไปเบิ่งอยู่เทิงเฮียนผูเฮียนผี
เป้ผู ดีบ่
ว้ายนอนได้สองคนสบายเลยไปเบิ่งไปเบิ่ง
แมนบ่ซื้อมาร้อยเดียวขายสามร้อย
โอ้ย
เออ มึงจะอยู่เป
ไปเบิ่งเลยค่ะ
นอนได้ผู้เดียวจะตัวพี่น้องมานั่น
หนา
ไอแอดดี้หัน
มือหนาค่ะ
แบบมีน้ำโป๊กหนาบ่คุ้มหนาได้บ่
ใช่มันมีสองมันเป็นสองชั้น
อ๋ออ๋อมันจะเป็นสองชั้นใช่ไหมเออชอบอยู่แบบเนี้ย
ใช่ใช่
เออแบบไอแอดดี้
ไม่ไม่ใช่
แต่ว่า
แอดดี้นอนได้ผู้เดียว
ไม่ใช่เปเหมือนเหมือนเปที่ทั่วไปที่เขาขายละร้อยนะ
เอา
เย่
เออเออเข้าใจ
มันใหญ่แล้วก็หนามาก
สั้นแรกนี่เป็นปูนสั้นสองนี่เป็นไม้เห็นบ่บ่
มันก็ทบ
แมน
ตามราคามันล่ะ
แมนมันใหญ่แล้วก็หนามากนอนได้สองคนอีหลีอันนี้ไม่ได้ตัวเราบิด
ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวได้เมียได้ลูกก่อน
น้ำตาลเจียวหยด
บิดค่ะ
สิซื้อไปกลวยลูก
โอ้ยซื้อไปกวยเล็กน้อยซื้อไปใหญ่ยังป่านั้น
กูนอนข้างล่างเนาะอันนึงไว้พวกหนาเนาะหยวดมันข้างล่าง
กินแซ่บๆด้วยปลาหมึกอ่ะ
นอนน้ำตาลเจียวนอนกูบ่ได้
ได้เมียได้ลูกก่อนพนันพี่น้องโอ้ย
โกง
ศาสตร์นี่คือสิบ่ได้ขายดอกอูแหนต่อโศกกันใจ
เอา
อย่าอย่าประกันสองเด้อเปลี่ยนนอนไหมเนี่ย
อะไรหมากเด้อ ถ้าเชื่อปีนาได้
ลงลงคือก็
ได้เมียให้จังได
พวกหนังเจอ
ถ้าคือผู้ดีแต่ว่า
ไว้กล่องสันมันอยู่แล้วล่ะ ผู้ใดเป็นหยัง
แต่ว่า
ผู้ใดเป็นหยัง
เป็นโควิดบ่นี่
เป็นแล้วเนาะ
เออมันก็งามอยู่เขาใส่เนาะกับเบิ่งเขาแน่สู
เอาบ่ได้ว่าไผอยู่แล้ว
เขาใส่
บ่ได้ว่าไผดอกว่าแต่มันมีเงิน
ฮะ
นี่นะคะพี่น้องกะ
โอ้ยเนี่ย
วันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณแม่น้อยแก้วสีด้วยนะคะวันนี้สำหรับ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับรางวัลน้ำใจอ้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอาเร็วๆขอบคุณค่ะแม่น้อยแก้วสีค่ะ โอ้ เฮ็ดดีๆเฮ็ดมันพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะโอ้ยแบบมีพัชรีไหม
โอ้ยบอกโดแอลว่าดีเด้อ ไม่ได้เมียเขาดอกมึง ว่าเราไปตักลาบหมูมากินข้าวกันเถอะ
เนาะ
ไป
ไป
ไปตาไปกินบ้านผีไปเข้าไป ไอเด็กพวกนี้ทำไมเรียกยากจังเลย
ยิ้มแล้ว เขาเอิ้นสีควันบุหรี่เอากับว่าเอิ้นขาวควันบุหรี่มันผิดมองไหนล่ะสีซอกแอก
แสมาฝาดจังบ้า
แต่ว่าเนี่ยบ่ได้ยินติ
เหรอ
เอาพอลุงมาแต่ทางไหนสู่ทางหลังสู่นั่น นั่นดิ
บ่ได้ว่างามงาม
พอใหญ่แล้วมาอย่าง พอใหญ่แล้วมาอย่าง
ได้นี่ดิมักได้บ่
เอาผ้าเพชรน้ำบอก
โอ้เตี๋ยไก่เลี้ยวบ่พ่อใหญ่ไก่เลี้ยวบ่
กระตัดที่ล่ะ
เดี๋ยวสิให้ลูกหลานไปเบิ่งดอก
ที่ใส่ผ้าเพชรมันเห็นให้เขาหนา
มาอ
เขาถ่วมเอายี่ดีมันจะทำให้เราหนา
หย่าง ของฝากอหย่าง
อเมวิภา
ที่ใส่
ต่อโฉกับมัน
มันเอามาให้เราข่อยแล้ว
มันเนี่ย
พูดว่าข่อยวางไปข่อยเอาไปวางไปพุ่น
อย่าไปทอดสิ มันเนี่ย
ไม่รู้มี มีปลาแห้งปลาหมึกหรือเปล่า ข่อยว่างไปใส่บุยายมาจากที่ช่องพุ่นเอาไปไหนไปมึง
ตำบักฮง
ผู้ใดต่ำ
ไอ้ฟิล์ม
อยากคุยก็ต้องโทรมาเลย
ตำบักฮงไอ้ฟิล์มตำ ไปติดตามมันกับบอเร็ว
จะได้เอาผัวป่ะเนาะไปแต่เอาผัวได้ป่ะเนาะ
ฟิล์มเนาะ
เฮ้ย อย่าลบเพื่อนหนู
ไม่อยากกินปลาแดกอ่ะ
เป็นอย่างนั้น
มันปวดหลัง
ปวดหลังคือกันเขาเจ้าเขาเจ้าหามใคร
ถ้ามัน มันถ้ามันมีอาการอักเสบค่ะมันกินของมาของดองแล้วมันจะปวดมันกำเริบ
เอาแสดงเอา
มันกำเริบ
กินของดองมาได้
ใช่
แมน
แสดงว่าหามีแฟนตัวสั
แม่น
โอ้ตาย
เอาแฟนอะไรถึงมีเป็นดอง
เอาดองเนาะ
เอาของดองไหม
ดองอะไรคือบอกม่วงอยู่ตัว
เอา
เอาของดองไหมเขาเป็นดองกันเนาะ
ของดองไหม เขาเป็นดองกันไหม
อืม
อ้าวคนที่ไหนนี่
ฮะ
คนที่ไหนนี่
โคราช
เอาเหรอเอา
อ๋อ
อืม
ไม่ใช่คนทุกที่เหรอ
อ๋อ อันนี้อุ้ยก็
อ๋อ
โคราช
นี่คนคนคนทุกทีนี่ไปใส่ก็เป็นคนเดียวกู
ใจจังเลย
แสดงว่ามีมีอะไร
มันนี่บอเป็นคนนะนี่
จ้าจะเป็นหมา
บอเป็นบออีผีมาใหญ่เป็นหมา
บ่ได้ว่าได้ว่าเป็นฝ่าย เอาแสบบ่แสบได้บ่ซิม
เป็นตาแสบบ่เนาะฟิล์มเนาะ
ใครบ่ซิมได้ยากกันแซ่บบ่คำเปียก
ไปยังคือบางสัน
เจ็บท้อง
บ่บ่กินพร้อม
มันบ่กินพอ
เนี่ยนะบอไม่พักบอ
บักคำมันทุกมื้อนี้ก็บ่กินพอ
เป็นจังไหนย่าอ้วน
ไม่พักบอ
เป็นบ่ซืนบ่สวงแท้
ฮะ
เบิดหลายปานใดล่ะ
สองสี่วะ
สองสี่พุ่นติ
มันต้องเปลี่ยนแม็กไหมผมไหม
เบิดหน่อยแท้ ของข่อยไปจอดไว้ฮู้ข่อยคือเบิดสามสามหมื่นพุ่นข่อยบ่ได้ไปขี่ไปตามเออข่อยบ่ได้ขี่ไปตามข่อยไปจอดไว้อู้ข่อยคือเบิดสามหมื่น
สามหมื่นเราขี่มาได้พร้อม
แหล่ว่าไม่แหล่อะไรว่าไม่แหล่
โอ้แต่ปฏิกับบ่ไหวอยู่
แม่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันนี้มีผ้าหดบ่ได้ขี่ไปตามเบิร์ดสามหมื่นอันนี้สองหมื่นสี่
เอาบ่ได้
ไม่ได้ขี่นะไม่ได้เงิน เงินนั่นมีไปเอาอยู่
ตะวันเจ้านี่ก็จอดไปซื้อ
อันนี้ก็บ่ได้ขี่
จอดไปซื้อเพราะว่าบ่ทันได้มีเงินไปเอาจักบาทเอ้ยบ่บ่ทันได้มีมีอยู่หกพันเหลืออีกจักบาท
เพราะว่า เออบ่ทันมี ของข่อยเดี๋ยวนี้ไปจอด
เหลืออีกหมื่นแปด
ไปจอดให้สร้างมั่งถิ่มไว้บ่ทันได้ให้เขาสอมเพราะว่าบ่ทันมีเงิน เสียบ่ยาย
ถ้ามีกินดูจะเข้า
เสียซิมซิมซิมแล้วก็ว่ามันเสียบ่เสีย
ไปสิหาขึ้นสะอุ่นสะอุ่น
แน่แน่แน่ ไม่นอนหลายไปซะละ
หมูกระทะ
นอนหลายหาอยู่
นอนหลาย
เมื่อสองเหมือนไม่กินเขาไปไหนอีก
มันก็ได้เบิดดอกบอกว่าไหนมากินพี่
จอยลงจอยลงพี่น้องเอ้ยคุณหนุ่มก็จอยลงจอยลงค่ะซุมื้อนี่แอนไอแลกก็จอยขึ้นจอยขึ้นซุมื้อ
อันเทน้ำรถผสมแม่แต่
ซุมื้อไอแลกก็จอยขึ้น
จอยขึ้นตัวมุกกระทาหาซื้อผู้เดียวมาใส่
เฮ้ย
เฮ้
อุ้ยสองหนึ่ง
ไม
เฮ้ย
่ ไม่พี่ตาพี่ตาพี่ตาเป็นคนพูดเมื่อวานนี่
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
สองสุด ไปนะบอลเลยตา อุ้ยสองสุดหนึ่ง
พี่ตาบอกว่าห้าชุดคนเดียว เมื่อวานนี่เมื่อวาน
ไอ้สั่งมาหาสูตรแต่ไอ้กินแค่
อ่ะ
บัวเมื่อวานรถ
สอง
เออ
จำได้ว่าเมื่อวานรถเมล์ทำหมูกระทะกินบัวแล้วก็ว่าว่ารถเมล์
เออ
มื้อนี้จะสุด
ก็เลยว่า รถเมล์ก็เลยว่ามากินอันมาอันอันอันเนี่ย
มื้อนี้จะสุด
มันสั่งเอาปิดร้านเนาะ
มานางมองอันอันรถเมล์นี่
เออ
มาดิพี่ตาก็ว่าอุ้ยมันบอกพ่อกินหรอกซ้ำนะ
แต่ว่านก็กินหาสุด
มันมาเรียกหาสุดเพิ่นมา
สองสุดหนึ่งดอก
เอาสอบว่าทางไหนคือนางเป็นหน้าเป็นตาดีเลย
ก็จะก็จะไปเกี่ยวเขา
ซ้า
ก็จะไปเกี่ยวเขา
ไม่ไป รับจ้างกูมันทักเลยแล้วเนาะ
เออแล้วไปเกี่ยวเขา ไปตัดอ้อย
ว่าเด่นคือได้มันนั่งเหมือนนั่งคักเลย
อ่าพี่น้องนี่แหละบรรยากาศก็เดิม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 ๆนะคะพี่น้องค่ะ
ไปตัดอ้อย
เมื่อนี้กับไม่มีอย่างไรเดี๋ยวก็จะรอแบบรันสคริปต์นะคะแล้วก็มี เอ่อ ซ้อมเต้นเดี๋ยวจะซ้อมซ้อมเต้นด้วยนะคะพี่น้อง วันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะไม่มีอย่างไรเขาก็ซ้อมตามกันยังไม่ไป
เอา
เอาเจ้านายกับฝากพี่น้องติดตามไว้น้ำกันแล้วกันนะคะ ว่าช่องน้องเมซิมี่อย่างเคลื่อนไหวบ่ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดคลิปเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากพี่น้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันนะคะ
หวานแม่
วันที่ ยี่สิบสองมกราคมนี้นะคะพบกับสคริปต์ใหม่ด้วยนะคะพี่น้อง
มันเด็กที่เป็นกำลังที่หลอดนั่นน่ะ มันสิว่าแตก
มา อ่าลุ้นกันว่า จะมีเพลงไหนบ้างที่ปรับเปลี่ยนอะไรบ้างมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะพี่น้องคะแล้วก็เจอกับศิลปินรับเชิญของเราด้วยนะคะน้องต้อมแสงจันทร์นะคะไว้เจอกันวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่ อ่าซื้อบัตรออนไลน์ได้ที่นะคะเพจลำเพลินแฟนเพจเด้อค่ะพี่น้องคะเข้าไปที่ Facebook นะคะ ทักไปเลยทักว่าอะไรก็ได้เดี๋ยวเขาจะส่งอ่าเดี๋ยวแอดมินนะคะจะส่ง อ่าวิธีการชำระเงินนะคะ
ตักไม่ก็ตักน้อยเดียวนึงละ
ให้นะคะพี่น้องค่ะเอาไว้เจอกันในกลุ่มปิดแล้วก็ใครใครที่สะดวกมานะคะวันที่
เมื่อตักคนนี้ไหมเอ้า
ยี่สิบสอง มกราคมที่งานกุ้มข้าวใหญ่บ้านไผ่นะคะพี่น้องค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ